นี่นะคะซากุระที่โคราชนะคะ Hip Coffee นะคะ ก็จะมี coffee ด้วยนะคะ ก็จะเป็นดอกปลอมแต่ว่าสวยมากแล้วก็ยาวถนนยาวไปเลยนะคะ เห็นไหมคะ คนก็พากันมาท่องเที่ยวมาถ่ายรูปกันที่นี่นะคะ นี่ ไปแม่ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นทางรถไฟเก่านะคะ เป็นดอกไม้ คนก็มาเยอะนะคะ มาถ่ายรูปกันที่นี่ นี่นะคะ พอเราไม่ปรับแสงมันก็มืดเนาะ นี่นะคะ ดอกไม้ นี่นะคะ ก็เป็นวันธรรมดา คนก็อาจจะไม่ค่อยเยอะเหมือนวันเสาร์วันอาทิตย์นะคะ เป็นวัน ธรรมดา อันนี้คือมาเป็นวันอังคารนะคะ แต่ถ้าเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะนะคะ คนก็มานั่งเล่นมาชมวิวทิวทัศน์นะคะที่นี่ นี่นะคะ เป็นดอกซากุระปลอมนะคะ แต่ว่าสวยมากๆเลย คนอ่ามาเที่ยวเยอะนะคะ แต่ว่าวันธรรมดาก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ นี่นะคะ สวย นี่นะคะ ยาวมากเลยนะคะ เดินไปเราสามารถ ถ่ายเดินไปแล้วก็ถ่ายไปได้นะ แล้วก็มี coffee ให้เราได้ดื่มกินข้างในนะคะ แต่ดอกไม้ตรงนี้คือเราเข้าฟรีนะคะ เราไม่ต้องเสียค่าอะไรเลยนะคะ เนี่ย ก็จะเป็นอ่ะแม่ นะคะ วันนี้เราพามาสวนอ่า ซากุระที่โคราชนะคะ Hip Coffee นะคะ ก็เป็นร้านที่เขาเปิดใหม่ ลงทุนทำ ดอกซากุระให้คนได้เข้ามาถ่ายรูปฟรีนะคะ ไม่เสียค่าบริการใดๆ ก็จะมีร้าน coffee ข้างในนั่นนะคะ นี่นะคะ Hip Coffee นะคะ ก็เราก็สามารถ เดินเข้ามาถ่ายรูปได้เลยนะคะ ก็จะเป็นทางรถไฟเก่านะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นทางรถไฟเก่า นะคะ สวยมาก ยิ้มยิ้ม ยิ้มหวาน
อันนี้ก็เป็นร้านกาแฟ Hip Coffee นะคะ เดี๋ยวเราจะพาเดินไปข้างในนะคะ พอดีเขาเปิดเพลงแล้วมันจะติดลิขสิทธิ์เนาะ เราก็เลยต้องมาพากย์นะคะ นี่ก็จะมีมุมหลากหลายนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปกันจ้า
นี่นะคะก็เป็นเครื่องดื่มที่ Hip Coffee Bar and Restaurant นะคะ แล้วก็ มาชิมนะคะ ชมบรรยากาศน้ำตกนะคะ น้ำตกเอ่อแล้วก็มีโต๊ะ ให้เรานั่งมีบรรยากาศแล้วก็มี coffee ให้เราด้วยนะคะ ที่นี่เลยนะคะ ก็จะมีมุมให้เราถ่ายรูปเยอะมากเลยนะคะ เลือกสามารถเลือกถ่ายได้นะคะ ที่นี่นะคะ ก็จะมีมุมให้เราถ่ายมีปลาคาร์ฟแล้วก็มีน้ำตก แล้วก็มีซุ้มดอกไม้แล้วข้างนอกก็มีนะคะ นี่ สวยมากบรรยากาศ พอมันไม่มีอะไรให้มันมันเดินหนีละ ว่ายหนี ว้ายแล้ว นี่ โอ้โหปลาคาร์ฟเต็มเลย อันนี้ปลาคาร์ฟนะคะ เทียบเลยเลยนะคะปลาคาร์ฟที่นี่ บรรยากาศดีมากๆนะคะ ที่นี่เนาะ มีทั้งพวกทหารตำรวจมาเต็มเลยนะที่เนี่ยเขาจะมานั่งชิลนะคะ จะเป็นบรรยากาศแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไป นั่งที่นั่งที่มีน้ำตกนะคะ ฝั่งทางนี้ อันนี้ก็จะเป็นน้ำตกนะคะ นั่งตรงนี้ก็ได้ นี่นะคะ เราก็พามาตรงจุดน้ำตก ก็คือตรงนี้เลย เราสามารถเลือกที่นั่ง นั่งได้เลยนะคะ นั่งนู่นน่ะ แม่นั่งนู่นน่ะ ใต้น้ำตก นี่นะคะ น้ำตกที่ Hip Coffee นะคะ บรรยากาศสวยมาก น่านั่งมากเลยนะคะ แต่ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะหน่อยนะคะ อันนี้เรามาวันธรรมดาก็ประมาณนี้นะคะ เนี่ยเราสามารถมีมุมถ่ายรูปเยอะมากเลยที่นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นชุดพนักงานเขานะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ ก็สามารถมาได้เนาะที่นี่นะคะ เป็นบรรยากาศร้านเขานะคะ อันนี้เราก็สามารถขึ้นมาบนนี้ได้นะคะ ก็จะมีห้องข้างในนี้ ถ้าใครแบบว่าอยากเข้ามาข้างในโอ้เย็นมากเลย ข้างในนี้เราก็สามารถเข้ามานั่งได้นะคะ นี่นะคะ พอเราก็สามารถถ่ายไปตรงนี้ได้ สวยมาก บรรยากาศแบบสุดยอดเลยนะคะที่นี่ นี่นะคะ ตรงน้ำใต้น้ำตกนะคะ นี่นะคะ ก็จะมีโต๊ะให้เรานั่งตรงนี้นะคะ เราสามารถเดินเดินเข้ามาได้ โอ้ยไม่ร้อนเลยนะคะ ข้างในเห็นไหมเขาตกแต่งเป็นคล้ายๆถ้ำนะคะ คล้ายๆถ้ำใต้น้ำตกนะคะ สามารถเดินมาได้ พอดีเด็กเขามาเสิร์ฟแล้วนะคะ เราก็สามารถเดินเดินมาได้นะคะ ที่นี่นะสวยมาก กาแฟเขาก็ไม่แพงนะคะ มานะคะ เชิญมาเที่ยวกันนะคะ ที่นี่เนาะ ถ้าใครได้ผ่านมาที่โคราชนะคะ ฮิปโคราชนะคะ เมื่อกี้น้ำใต้น้ำตกก็จะอยู่ตรงนั้น เราสามารถเดินเข้าไปได้นะคะ ได้แล้ว เยอะมาก ขายน่ะโอ้ยดูเขากินแม่ <laughs> โอ้ยทำไมกินค่อยล่ะลูก ไม่ไม่เป็นอะไร ไม่เป็นอะไร เออพอออกมาก็จะเป็นดอกซากุระ